น้องงงนี่ครับ มันประมาณ นี่ เห็ดจมูกหมูครับพี่น้อง สอดมากฟอง สวัสดีครับผมครับ คลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าป่าครับแถวป่าละงงน้องงงนี่ครับ น้ำน้องงงแถวซีหลงเนาะเดี๋ยวพาไปไต่เห็ดครับ แรงนี่ขึ้นนี่เนาะ ว่าสิมีดอกให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับมันเป็นจังไดครับ เป็นจังไดอันไต่เห็ดยามขึ้นนี่มันเป็นไงครับว่า ลองเบิ่งครับ นี่ก็เป็นหมายเฮาครับพี่น้อง หมายที่อยู่ในอุ้มในป่านี่นะครับ เพราะนั่นก็จะเป็น น้องงงครับน้องงงน้ำน้องอันนี้น้องงงเดี๋ยวฟังคุณจะเป็นสีหลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับไต่เห็ดยามขึ้นนี่ครับ มีตัวบ่ เอ้ยสิมีดอกบ่ไปครับผม อุ้มเป็นปลาเลยพี่น้องข้างในมันเป็นอุ้มเป็นปลาเลย เดี๋ยวลุ้นกันครับ โอ้นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ ดอกขาวๆ นี่เห็ดเห็ดอีหยังนะพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ นี่ดอกหนึงครับ กินได้ปะหน่อย นี่ครับ หนึ่งดอกอู้หมดขึ้นหลายแท้ ครับเดี๋ยวหาต่อครับพี่น้อง ส่องไฟหาเบิ่ง มันประมาณ แรงแล้วครับมันมันกำลังสิค่ำ แล้วเข้าไปหาข้างในเอ้า อึ๊บ นี่ครับ อึ๊บ คุณอยู่อยู่เทิงคุณดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกขาวอยู่เทิงคุณ ไฟส่องเข้าไปครับ เฮ็ดอีหยังวะ เดี๋ยวหมุนเข้าไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องมันหก นี่ครับดอกหนึ่งครับเฮ็ดอีหยังอะกินได้บ่ นี่ครับ โอ้ยใหม่ ซ่อนอยู่ ดอกนึง เห็ดเอียงเลยครับ อุ๊บ นี่ครับ มันกินได้ป่ะพี่น้อง ครับเดี๋ยวรุ่นมึงไหมครับเห็ดโตที่มันไม่เคยเห็นเคยกินดีกว่า ครับ สอดมาปอง แม่น้ำนะครับผม ปองซี่เหรออยู่ในอุ้ม นี่ครับบรรยากาศไม้ หาเห็ดเท่า นี่ครับ อู้นก็จะหาน้ำอุ้มน้ำข่าง ฟัง น้องน้องงงนี่ไปครับพี่น้องอ้อมไปพุ่นละ ครับ พอเห็นดอกสองดอกจะกินได้บ่ได้ครับ เก็บมาอยู่เดี๋ยวไปให้ผู้เฒ่าคัดเบิ่งเอา สิมันว่ามัน ไปครับ รุ่นตัว ผมว่ามันสิมีดอกให้พี่น้องให้เบิ่งอยู่ดิ พวกเห็ดผึ่งไหม ส่องเบิ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องย่างไปย่างมาพอแล้วครับพี่น้อง หาโดนจักแม่นเห็ด เห็ดไอ้ ข้างหมูเพิ่นหรือว่าเห็ดผึ่งนะครับผมเห็ดผึ่งก็มี นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ นี่ครับ พี่ดอกดอกไงได้พี่ นี่ครับ นี่ครับ เอานี่เห็ด เห็ดข้างหมูบ่เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ครับ นี่ครับ เขาไปย่ำมาครับพี่น้องนี่ เอ้ย เกิดเต็มอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าเห็ดผึ่ง นี่ นี่ครับ มันจะเป็นคล้ายๆ เห็ดตาข้วยป่ะเขาเอิ้นเห็ดข้างหมูวะอันเดียวกันบ่นี่ครับ มันมีน้ำออกมาน้ำ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกง่ายๆครับพี่น้อง ตอนแรกผมว่ามันเห็ดผึ่ง นี่ นี่ครับ นี่มันมีน้ำออกมาน้ำครับ นี่ โอ้หลายเลยมองนี่ครับ นี่ครับ นี่ เก็บ นี่ครับ ดอกง่ายๆ เอ๊ะ นี่ครับ นี่ ตอนแรกว่านึกว่าเห็ดเผิงไหมครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กินได้เลยครับนี่ นี่ครับ หนึ่งสูตรที่เขาได้นะครับผม นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ไม่ว่าเห็ดเบื่อว่าจะว่า ตัวนี้เป็นเห็ดเบื่อนะครับพี่น้อง อีกือกำลังกินเลยเห็ดเบื่อกินบัว มันย่านตายบ่อีกือเนาะ ใช่ไหม ครับ ไปครับไปต่อครับ ยางมาไหลอุ้มครับยังพอครับพี่น้อง ครับมาหอดกระท่อมหน่อยครับ โอ้ อันนี้ก็เห็ดคือกันหมดครับนี่ นี่บอกเห็ดเห็ดจมูกหมูนะครับพี่น้องหลายครับนี่ครับ เฮ้ เห็ดจมูกหมู ผมว่ามันเห็ดตอนแรกเห็นเห็นแรกๆนึกว่าเห็ดผึ่งไหม ผมนึกว่าเห็ดผึ่งนี่ครับนี่ เห็ดจมูกหมูครับพี่น้อง นี่ นี่ดอกไงเลย ตัวนี้ที่เขาเขาก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่ามันกินได้เพราะว่าอัน ไปเบิ่งใน เห็นเขาเอาไปย่ำกินไงเอาไปลวกลวกกินไงพี่น้อง นี่ครับ นี่จมูจมูกหมูนะครับนี่ครับ ดอกใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องนี่ เมียนเบิดครับอยู่นี่ นี่ ครับมีอีกหม่องหนึ่งครับผมจะพาไปเบิ่ง ผมว่าผมเห็นอยู่ ครับพี่น้อง นี่ เกิดน้ำเดินนี่ไหมครับพี่น้อง นี่กินได้บ่นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดจมูกหมูไหม ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าแถวบ้านบ้าน บ้านผมบ้านพันค้างเขาไม่ค่อยกินกันนะครับพี่น้องนี่ เห็ดจมูกหมู นี่ลักษณะนะครับผม บ่กล้ากินนะแต่ว่าเห็นในไอ้ทาง เขากินกันอยู่ครับพี่น้อง นี่อีกนี่นี่ นี่ครับมีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้องนี่ ผมบ่ได้เอาเบียร์มามัดวานไว้ดิ <laughs> ไม่ใช่เบียร์วานอยู่วะนี่ครับ นี่แต่แนวเดียวครับพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากกินก็ไม่เก็บเอาเลยครับนี่ ครับ อยู่หน้านี่แหละเห็ดจมูกหมู นี่ นี่คือยังเห็ดผึ่งนะวะ เออจะวันจมูกหมู นี่ครับ ผม ยางน้ำซีหลงมาเนี่ยครับผมว่าจะไต่เห็ดย่ำขึ้น มาพอเห็ดนี่ก็ไทยพี่น้องในบึงครับนี่นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องนี่เต็มเลยนี่ น้ำน้ำกอไผ่ครับโคกอไผ่ครับนี่ ผมว่ามันกินได้อยู่ดิเป็นป่ะพี่น้อง นี่ นี่ครับ แต่บ้านผมมันบ่บ่ค่อยนิยมกินนะครับผมพี่น้องครับ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ เขาบ่ค่อยนิยมกิน น้ำเงาไม้ไผ่นี่ครับ หลายครับ คลิปนี้ผมขอพามาเลาะปลาซื้อๆครับเลาะปลาเบิ้ง เพื่อมันได้ ได้ให้พี่น้องได้เบิ้ง อหย่างล่ะ ครับนี่บรรยากาศไถนา อยู่ทุ่งนานะครับผม ครับพี่น้อง ครับพี่น้องถ้ายังเลาะเบิ้งหมายเราไปหาเบิ้งจะมาพอกันไหมก็ได้ครับคลิปหน้าครับเพราะว่ามันเหมือนแล้วคันจะเขาอุ้มก็เป็นตาย่านครับผม เขาอุ้มเขายังไป ครับหายามเช้าดีกว่าครับผม พอดีเฮ็ดเวียกอยู่ก็เลย บ่ได้ พาพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้ จากคลิปไปหาเห็ด รอบที่สองครับอ่าทีมงาน อยู่ที่ อ่าบ้านยางโง่เนาะโอ้ได้หลายครับพี่น้อง ได้พอประมาณ ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ข้างหลังก่อนให้พี่น้องนี่ครับ เป็น เป็นอ่า เป็นน้องน้องงงบ้านนั่นขางครับ ฟังเพิ่นเขาเป็นแม่น้ำซี่ซี่หลงเนาะ ครับนี่ฟังไปพูดไกลๆครับพี่น้องไปครับจำพอไหมครับสวัสดีครับผม